อืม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 โอ้ยเอ้ยพิศวาสเหลือเกิน จำได้ว่าจำหอดรถไหม
อืม
จำหอดเสียงรถมาหอดมันแลไปหมอบอยู่หัน โอเค เต้นเต้นมาแต่น้อย แต่ตอนนั้นไม่ไหว <laughs> ดูด้งมันไม่ไม่เอาผม
พี่พี่ลองไปหามันดิมันจะเป็นไงลองลองดู
ผมก็ไม่กล้าเท่าไหร่
เอาลองลองดูลองดูพี่ เดี๋ยวผมบันทึกวิดีโอไว้ด้วยลองลองดู ผมอยากดูพฤติกรรมมันผมอยู่ด้วยไม่เป็นไรพี่พี่ลองมาดูที่ว่ามันจะ มันจะจำพี่ได้ไหม
ไปไปหาอุด้งก่อนนะ อืม อุด้ง สบายดีสบายดี แหม อุด้งทำไมดุงี้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ อุด้ง อุด้ง
เอามือให้มันพี่ลองเอามือให้มันพี่ลองเอามือให้มัน
แบบนี้ผมไม่เข้าใกล้ แบบนี้ไม่เข้าใกล้บ๊ายบายบ๊ายบายนะ ถ้าแบบนี้ไม่เข้าใกล้ ถ้าถ้ามันเห่าไม่ไม่เข้าใกล้หรอกอันตรายไม่เอา มันมันไม่เหมือนโมจิโมจิมันกระหมอบตอบขามาเลยดิ
อืม
เดี๋ยวมันนอนให้เล่นไปเลย อุด้งไม่ไหวเลย
เอาลองลองยื่นมือให้มันพี่มันไม่กัดหรอกลองดู
มันเห่าแล้วมันก็โชคแล้ว ไม่เสี่ยงกับอุด้งเลย
อ่ะลองดู
อุด้ง กันนะ
ไม่กัดหรอกพี่ไม่กัดย่อย่อพี่ย่อพี่ย่อตัวลงพี่ย่อพี่ย่อตัวลงไง อ่าย่อตัวลงอ่า เออมาละมายอมยอมละยอมละ อ่าเริ่มดมแล้วพี่โอเค
เอ๊ะแต่ก่อนเขาเล่นด้วยกันอยู่นะ แต่ก่อนมาเยี่ยวแตกเลยแต่ก่อนมาเล่นด้วยกัน
อืมอืมอืม
อุด้ง
สงสัยอยู่สงสัยอยู่
อุด้ง
อุด้ง
กินน้ำ ตัวนี้มันไม่ไม่คุ้นผมเลย
อืม
ถ้าเกิดว่า
อุด้ง
อุด้งอุด้ง
อืมอืมไป
ถ้าเกิดว่ามีใครมาทางนี้มันก็มันมีโอกาสโดนกัดด้วย
โดนอยู่พี่ถ้ามันไม่ไม่เอาโดนอยู่แล้วแหละ
ไปอุด้งไง จำมันไม่ได้เลยใช่ไหม จำไม่ได้เหรอ อุด้ง ขนาดเรียกชื่อนะยังจำมันไม่ได้เลยนะ
เอามือไม่เอามือมันดมดิพี่
ไม่ไม่กล้าแล้วถ้าแบบนี้
ไม่กล้า
ผมไม่เล่นกับมันแล้วถ้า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 มันแบบ
อ่ะ หาป้าหาป้าเออหาป้าเออเอาเอาพี่มือเออเออขอมือขอมือเออ
อืม ถ้ามันจำได้
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าแบบนี้มัน
อืมอืมอืม
มันเอาแต่แค่ของ
อืมอืม
ไม่ไกลบ๊ายบาย ซึ่ง ที่แตกต่างกับโมจิเลยโมจิมันมามันเป็นมิตรมากดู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 เออมันเป็นมิตรมากเลยเนี่ยมันเป็นมิตรมากเลยมันรู้จักเลย
อืม
โมจิมันเป็นมิตรมากตัวนั้นมันไม่เป็นมิตรแล้วดูออก สัญชาตญาณเราก็ดูออกใช่ไหม ถ้ามามาหาผมอย่างนี้เลยแสดงมันเป็นมิตรกับผม ตอนนั้นเห่าไปนี่ไม่ไม่มิตรนะ